วยแพรรี่หน่อย
ช่วยน้องหน่อยครับ
แต่ที่ใช้ทุกวันไหม
นาทีใช้ทุกวัน
ใช้ใช้ทุกวันไหม
ใช้ทุกวันเลย น้องโมนัท
น้องโมนัสเดี๋ยวนี้
ใช่เอาคือก่อน
มึงคือหอนกูขึ้นหนาว
น้อง จริงเหรอใช้เสื้อแขนยาวไง
มึงก็จะหอนตรงมึงห่วงอยู่เหมือนเอาใหม่โดนเอาแล้วนะที่ใช้วันเรา
นัตตี้ใช้ทุกวันเลย
เหมือนแพรรี่เหมือน ถ้าคุณมีบุญนะเหมือนแพรรี่อ่ะมีคนทักมาเหมือนแพรรี่เยอะมาก
จริงๆอุ้ย iPad หักเหรอคะ
ไม่อย่าคามไปใกล้อย่าคามไปใกล้สีห่าง
ไม่ค่ะ คือคน
ซื้อแล้วค่ะ เอามูล
สั่งแล้วนะคะเหลืออีกเท่าไหร่นี่ อีกสองพันนะครับหนึ่งนาทีคือกับอีกสองพันนะครับผมแม่แม่ครับ
อีกหนึ่ง เออ
ช่วยหนูนัตตี้หน่อยนะ
ยอดเราอ่ะ ไม่ซีเรียส
ไงถึง
เอาซีเรียสเหรอ
ถึงแล้วเห็นไหมมันได้แล้วนี่
หามือแล้วบอนี่ปาด
ใช่แล้วข อขอแสนหนึ่งหน่อยครับ
โอ้มึงมึงนี่ได้หน่อยได้หนามสมาหลังเนาะ
เราไม่ได้ซีเรียสเท่าไหร่นะ